เอา สบายดีพี่น้อง กำลังสิสบายดี สายเข้ามา พบกับช่องน้องมินนี่คือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังสิเฮ็ดกินให้ช่าง เอ้ย บ่แม่นช่าง ช่างหั้นแหละเนาะ เพิ่นมา เพิ่นสิเฮ็ดคอกเฟืองให้ ยกเสายกหยังซอยพ่อน้องมินเนาะ เสามันใหญ่ ยกบ่ได้ ต้องหาหมู่มาซอย สามสี่คนนี่แหละ ก็เลยไปซื้อปิ้งไก่ แถวบ้านพ่อน้องมิน เขาเจ้าบ่ได้ค่อยขายหยังคือทางนั้นพี่น้อง ทางบ้านโนนสูงน่ะเขาเจ้าขายหลายแนวอยู่แนวกินกะ ทางนี้น่ะบ่มี ขายแต่ปิ้งไก่ ก็เลย เฮากับมินนี่น่ะ ขนสิป่งแล้วเดี๋ยวนี้นะ กินแต่ไก่ เฮาเอาแบบไก่อันบ้านเด้อพี่น้อง บ่แม่นไก่พันธุ์เฮาเอาแบบมันดิบมา เฮาสิปิ้งเอง ไม้ละ 20 บาท เอาสี่ไม้ แล้วสิตำหมากถั่วป่นปลา ปลาที่ไปสีดเบ็ดมื้อวานแหละ ปลาเข็งนะ ว่าสิปิ้งกิน บ่ได้ปิ้งดอก สิป่นเอาพี่น้อง มันน้อย ปิ้งเอาเอง เขาเจ้าปิ้งมันบ่อยากสุกปานใดได๋ คันแม่ค้าเนาะ คันสิเอาสุกแฮงมันก็สิหด มันก็สิน้อยลง อันนี้เอามาปิ้งเอาเอง ให้มันสุกๆ จั่งเอามากิน หลายคนซอยกันพี่น้อง เสามันใหญ่ มันหนัก มันยกบ่ได้
ซื้อมาปิ้งเอาบ่
เสาไม้มันใหญ่มันหนักพี่น้อง ฮัลโหล ได้มาอยู่บ่มื้อนี้ โดย โดย โดย
สบายดีพี่น้อง แม่มินนี่เข้าครัวพี่น้องมื้อนี้ แซ่บแซ่บแซ่บ ป่นปลาเข็งพี่น้องเอ้ย เฮาไปซิดวานนี่แหละ จักได้จักโตบุ ทั้งหมด
วานแปดโต
ปลาย 10 ปลายแล้ว ข้อยก็ได้หกโต เจ็ดโต ฮะ
ตาย
ตายนำ พอได้ป่นพี่น้องเอ้ย แบกเสา เอาเสาลงไป เอาน้ำใส่พี่น้อง เอาเสาเก่าลงไปเฮ็ดหางเฟืองพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่อนมุงไว้เฟืองหั้นแหละ คันเฮาบ่มุงไว้
ได้เฮ็ดบ่มื้อนี้
พังเบิ่งปู่ดอนมาซอยหั้นแหละ คันลาวบ่มาก็ซุข่อยเฮ็ดบ่เป็นแหละ ป้ากินข้าวนำกันเด้อ
ส้มน้ำเยอะ
ใส่น้ำเยอะๆ เพิ่นว่า ลุงเสียงก็บ่มากินนำจ้ะ แอวลั่นสิได้ย่างแน่หั่น
ย่อเสา
สองคน ชวนไปซักยาเราก็บ่ไป
มาเด้อ มาเด้อ สุกเด้
สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
สุกกินแล้วแล้ว
ป่นปลาปะทะ
โอ้ย เหลื่อมตาเด้
ปิ้งปลา ปิ้งปลาแห้ง แล้วก็มีปิ้งไก่นำพี่น้องนะ แล้วก็กินกับป่น เฮาก็มักอันนั้น หมากกล้วยตานี
ตกใส่ปากมันเอา
เด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคนเด้อ ปั่นข้าวเช้ามื้อนี้ แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง
แล้วบ่ ตาเขาจะมาเหลื่อมตา ไปนั่งทางนั้นบ่ เหลื่อมตาแฮง ยังมาแดดเหลื่อม
ไปบัง
เนี่ย
สั้นแล้ววะ
กินข้าวเฮานี่
เดี๋ยวเขาให้มอนเขาร้ายแต่
เอาไป
ข้าวใหม่บ่ ไทยมึงมาดู ก็งามเนาะ
จก จกให้เขาสว่าง เขาหอมมา
ฮะ
เบิ่งอ่ะ
ยืมดู
มันได้เขาหอม
เปิดมาหอมกรุบเลย
เขาหอม
ข้าวหอมอะไร
อ่า
ข้าวสูงบ่
เขาธรรมดาน้ำซ้ำเตี้ยนะ
อืม
อืม
นี่ปิ้งไก่นะลุง
เขามาแทนนะแทนอัน ปลูกเขาเอาเขาปลูกน้ำ
อืม
แอคชั่นแล้วมั้งเนี่ย
ร้อย
จักเบิ่ง
เบิ่งดู ร้อยเอาไข่นี่ เอาไข่นี่
อืม
สวัสดีพี่น้อง
บ่เอาบ่
ซุเพิ่นกินหยังซั่น
ครับ
สบายดีพี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกันเด้
เด้อ
อ
มาเด้อพี่น้อง
พบพ่อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ป่นปลาแล้วก็ปิ้งไก่ปลาแห้งต้มไข่
ป่นปลาเข็ง กินกับกล้วยตานี
อืม
ล้างกี่หาแล้วลูก นี่นะ
กินดอก
จะกินแล้ววะ
กินดอก
มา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  ยังขอลุงยังขอ เออพี่น้องมาเด้อ กินข้าวเช้าน้ำกัน
กล้วยตานีก็ว่า
ป่นปลาเข็ง
เรื่อง
เปิดตอนนี้หมอนนั่นแล้วเอามาแต่นา
ทำไมมอนมาได้หน้าป่ะ
อืม
โอ้
มันบ่ตึง
มันตึง
เมื่อตอนนี้แล้ว
มันตึงยามัน
ต้นมันงามอยู่ไว้เนาะ
อืม
เป็นอะไรคือบ่ตึงเนาะ
อยู่ต้นม่วง อยู่วังเทิงนะ ความงามของมัน
อืม
โอ้ยไฟมันทุบ
ของอะทำด้านของเดียง
นี่
ดูจำแคนอีลอย
บ่มันเป็น น้ำดิน
อืม
บ้านเราเนาะ
แม่นๆมันเจ้าของก็งามเหมือนกันตึง
เกลืออะไร มันตึงนะ
แล้ววันนะผู้คือแบบต้น
ทุก บ่มีผู้กิน
มันดินใกล้
ใช่ว่าทุกคือบ่กิน
หน่วยเนี่ย
ตึงบ่ลุง
ตึงแล้ว
บ่มีผู้กินนี่แม่บ่ใช่
นอกจากเฮาบำรุงแล้วเอาปุ๋ยอะไรมาใส่เนาะลองเบิ่ง เพื่อมีประสบการณ์แล้วมันคือ
คุณกับแม่
ลืมไปถามเล็กเลยเป็นนั่นใดอยู่ได้บ่
อะไรเนี่ย มันหมกขาด
หายจากนั่งแหน่เนาะลุงเงานับ
เขาอยู่ได้
ต้องดูนี่คือว่านะ
คล่องแคล่ว
ตุกละ 20 โล
บ่นะบ่ จำเขาผูกแขนเขาผูกเลยกิโลเลย
ลูกกระชาโล
อืม
ชาวลิต
ชาวลิตชาวโลเลยแล้ว
ชาวลิ
คือว่า ธรรมดา
เขาสอบภาษา
อืมแม่น
ยกได้สองครั้งก็ได้
ตกประสานอยู่ห้วย หนักแล้ว
ขึ้นไปพ่อบ่แหลกกันเนี่ย มีเรื่องนั้น
หมดแล้วก็
และ
เออ
มีโครงการใช้ได้
พวกคณะพ่อบ้านมันบ่สิไป มันบ่
มีแต่มีชาวนา
เขาเกิดนางร่มเหรอ
เอาไปนะโอ้มือ
หลายขั้นตอนเนาะ
อืม แม่น
เมื่อวานนี่ก็เต็มอยู่เฮือนพ่อบ้าน พวกเกณฑ์โฮม
คำว่าอนุมัติบ่ได้นะ เอาใบสำโนไปกวดนะ นี่เขากะเขาว่าย่านคนในที่ มาลี่มาซ่อน เลยเจาะหาคนบุกคนยัง
มัน
คนโครงการใส่ ละเอียดนะ
ขั้นตอนนี้มัน พระปลอมมันหลายแล้วผมว่า
อืม เขาเจ้าเลิกเข่งขัดเนาะ
เห็นว่าแถวต่างประเทศเนาะ มันเก้า
มาแล้ว
นี่ก็สวมจีวรไปเลย
ตัวแล้วก็ขึ้นบ่ลง
บ่
อืมขึ้นไปทั้งจัดเนี้ย
พวกนั้นหนังสือ
อืม
เขาท่องเขาห้อมเดียวกันนะ
อืม บวช
เออ
มือเดียวคนละ
โอ้โหเราก็สิไปบวชมื้อนี้
บ่แล้วมันบวชนะ
เออหาหักแลนหนังสือก่อน
เล็กน้อยไป
อืม
เป็นประวัติเป็นยังดีแล้ว
พอมันอยู่นำหัวค่ำเพิ่นก็บ่ทันได้เป็นหยังได มันห้องกระบวช
เอามาพ่อกับหนังสือได้
อืม
ทางไหนเลย
ไปละ
ก็ได้ยินไอ้คนละเปล่า
หึ
มาพอมาละยัง
อืม
มา
ไปแล้ว
กับกลางทุ่ม
หึ
ยัง
กลางไปยาก
น้องมันเป็น
บวชใหม่บ่
อืม
บวชใหม่ก็อยู่ผู้เดียวเนาะแฮงบ่เป็นนะ
เป็นนะคันตั้งใจคันเป็นหนังสือเลย
อืม
อืม
ต้องเรียนนะ
คันบ่เป็นหนังสือก็โยกมันแล้วชาตินะ
อืม
เป็นหนังสืออยู่ผู้เดียวสิเป็นหยังเอาแม่มาท่องหมด
แล้วก็ เฮ็ดหยังก่อนหยังก่อนเนาะเทศหยังหยังหยัง มันต้องมีขอดคือกันไหน
ก็มีเนาะ
อืม
ไปแล้วบ่
คือหมอลำก็โอละเนาะก่อนเนาะ
อืม
อืม
นี่ก็คือกันแล้วเดี๋ยวสิมาลัดตอนมันก็บ่ได้
อืม
แดดแต่เช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อืม
แจ่มเลย
ไก่หมอนบ่ถึงเครื่อง
จะปล่อยได้มันไกลจัง
ไม่ร้อยคือเขา
อืม
มาลงนี่ครับมา
ง่ายง่ายสอนง่าย
กินแล้วเนาะ
เจ็ดแปดตัวเพื่อนเนาะทั้งแม่ทั้งเครื่อง
ถ้ากินเช้าแลงเช้าแลง
ตอนเกี่ยวขานะ
เบิด
อืม เอาบ่ไข่
หลายอยุ่นบ่ตะเกียบ
รุ่นนี้แหละของรุ่นผ้าเหลือง
อืม
ฮะ ว่าหยังก็
ที่กินยังได้ตา
เอ้า
อืม
เขามาบ้านเด็กน้อยเขานำ
อืม
ยาละปู่
ตา
เดี๋ยวลงน้ำอยู่ทั้งนี้
ไปตลาดเนี่ยเขาเอาขนมมากิน
อืม
ขนมไข่ขนมหยัง
เอามักลูกลุงจะกินปูจะกินน้ำอย่างเงี้ยมั้ง
เรียกเสื้อใคร เนาะ
เอาแม่ร้อน
อืม
ยัง
เดี๋ยวเล่น นะฮะแล้วเพราะมันเป็นหมากว่าหั่นใกล้เฮ็ด บ่กินเพราะหมากครับนะฮะ
อืม
นี่แม่ร้อนบ่ได้กินน้ำมะเขือ ของเด่น มาก
อืม
ไก่มาก ง่ายมันก็จะกิน
กินไม่มองไข่
อืม คือเอามาจก ระวางซีมเหมือนหอมแล้วอ่ะ
ข้าวตัว
โอ้หมูซีม
เขาแนวมาใช่มั้ย
เขานะมาซื้อมาแทนกับ มาเลยแวะซีเลย บ่ได้เอาครับ พี่ว่าจะเอา
สิเอาเฮ็ดแนว
เราอะ มันผลมันอะไรบุ มันบ่อยากเป็นเรื่องเรา ที่แรกมันหนูเกี่ยวนะ เพราะว่ามันน่ะจนไม่มง
แซ่บพี่น้องแซ่บ อำลาพาจากเพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่ติดตาม
เนาะ
ขออยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพเข้มแข็ง อายุมั่นขวัญยืนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี
สบายดี